สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boon News ประจำวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พบกับดิฉันวลัยทิพย์ เปรมทวีธนาโชติซึ่งในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้ติดตามรับชมข่าวสารงานบุญค่ะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรับชมได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Zoom ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ www.zoom072.com/od/5 Meeting ID ค่ะ 983-801-73199 Passcode 072 โดยจะเปิดห้องในเวลา 13:45 น.ค่ะ และถ่ายทอดสดในเวลา 14 น.ถึง 15 น.ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามรับชมได้ทางช่องทางของ Facebook นะคะ ชื่อว่า Boon News ค่ะ และช่องทางของทาง YouTube ค่ะ เข้าไปได้ที่ช่องข่าว Boon News นะคะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 น.อีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจค่ะ Boon News ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะเป็นทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ กับบทที่ว่า ทรัพย์คืออุปกรณ์ในการประดับบารมี ถ้าเราคิดว่าทรัพย์คืออุปกรณ์ในการประดับบารมี เราก็จะไม่ได้ใช้ทรัพย์นั้นให้เกิดประโยชน์ ทรัพย์นั้นก็จะเป็นเหมือนทรัพย์พิการ เหมือนเป็นสุสานทรัพย์ เหมือนทรัพย์ที่ไร้ค่า ไม่มีประโยชน์ ทรัพย์พิการมีก็เหมือนไม่มี ทรัพย์คืออุปกรณ์ในการสร้างบารมี ไม่ใช่ประดับบารมี ค่ะก็เป็นโอวาทอันทรงคุณค่านะคะ ที่เตือนใจเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ในเรื่องของการสละความตระหนี่ออกจากใจด้วยการบริจาคทานค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวแรกกันค่ะ ซึ่งเป็นข่าวของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ทั้งภายในและต่างประเทศค่ะ ได้ร่วมจัดพิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารและพิธีปิดแผ่นทองดวงแก้วตะวันธรรมค่ะณอาคารศูนย์เรียนรู้โถงช้างเอราวัณวัดพระธรรมกายค่ะ ภายในงานหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตาเป็นประธานสงฆ์ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และนำคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย นั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้อธิษฐานจิตปิดแผ่นทองรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารทั้ง4องค์พร้อมกันนี้ยังได้น้อมถวายพานดอกไม้สักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีที่จะได้นำไปประดิษฐานณวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราและธุดงคสถานอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อให้คณะศิษยานุศิษย์ทั้งภายในและต่างประเทศได้กราบไหว้บูชา จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้ปิดแผ่นทองดวงแก้วตะวันธรรม ซึ่งดวงแก้วตะวันธรรมนี้จะได้อัญเชิญประดิษฐานณเรือนยอดอุโบสถณเรือนยอดอุโบสถวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ และเมื่อประธานสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ประธานฝ่ายฆราวาสของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั้ง4แห่ง ก็ได้น้อมนำพานดอกไม้ถวายสักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารทั้ง4องค์ด้วยจิตที่เลื่อมใส ก่อนที่จะได้พร้อมใจกันสวดบทสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนีด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องใส รำลึกถึงคุณอันไม่มีประมาณของท่าน จากนั้นเป็นพิธีจารึกมงคลนามผู้มีบุญกตัญญูบูชาพระผู้ปราบมารโดยท่านประธานสงฆ์ได้จารึกชื่อและบรรจุแผ่นมงคลนามเป็นปฐมฤกษ์ค่ะก่อนที่คณะเจ้าภาพนะคะจะได้นำแผ่นจารึกมงคลนามมาจารึกชื่อด้วยความตั้งใจ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำทุกท่านอธิษฐานจิตเพื่อจะได้นำแผ่นจารึกมงคลนามผู้มีบุญ กตัญญูบูชาพระผู้ปราบมารไปบรรจุลงกล่องค่ะก่อนที่จะปิดผนึกและปิดแผ่นทองเพื่อส่งมอบให้กับประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมต่อไป ต่อมาพระเถรานุเถระพร้อมด้วยประธานสงฆ์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั้ง4แห่งได้เข้ารับแผ่นทองเพื่อนำไปปิดดวงแก้วตะวันธรรมที่จะได้อัญเชิญประดิษฐานณเรือนยอดอุโบสถวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อช่วยปกปักรักษาป้องกันภยันตรายต่างๆทั้งยังสามารถช่วยตามสมบัติใหญ่ให้ไหลมาเทมาได้และยังเป็นนิมิตที่ทำให้เราใจหยุดใจนิ่งเพื่อการเข้าถึงดวงธรรมภายในได้อีกด้วยและในโอกาสนี้ค่ะทุกท่านได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์และบันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันท่ามกลางความปลื้มปิติกันทุกท่านค่ะ ในช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะพร้อมด้วยผู้แทนจากวัดและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมที่มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ดวงแก้วนี้ ก็จะเป็นดวงแก้วแห่งชัยชนะแห่งธรรมที่จะไปประดิษฐานที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ และตรงนี้เดิมนั้น ไม่ได้ออกแบบว่าจะให้เห็น แต่เนื่องจากว่า คุณครูไม่ใหญ่อยากจะให้ดวงแก้วนี้ เมื่อใครก็ตามที่เดินเข้ามาแล้ว ก็จะได้มองเห็นดวงแก้วทันที ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของดวงธรรมในตัว เพราะฉะนั้นเมื่อใครก็ตามที่มาถึงวัดของเรา ก็จะเห็นดวงแก้วนี้เด่นสง่าอยู่บน เรือนยอดของอุโบสถ ก็จะทำให้เขาสามารถที่จะนำดวงแก้วนั้นไปเป็นนิมิตในการประพฤติปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นหนทางในการที่จะนำเข้าไปสู่สันติสุขภายใน และดวงแก้วนั้นก็ ต้องบอกว่าเป็นนิมิตที่เป็นกลาง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาเลย และเป็นสิ่งที่ทำให้เขาจะนึกได้ง่ายด้วย ญาติโยมที่นิวเจอร์ซีย์ตอนนี้ก็ ตั้งตารอว่าเมื่อไหร่ดวงแก้วจะเดินทางไปที่นิวเจอร์ซีย์เพื่อจะได้ประกอบพิธีปิดแผ่นทอง และก็จะได้ทำพิธีเพื่อนำขึ้นสู่ประดิษฐานเรือนยอดต่อไป กราบขอบพระคุณคุณครูแม่ใหญ่ ที่ได้เมตตามอบดวงแก้วธรรมชัย เพื่อให้ เป็น ที่ประดิษฐานที่เรือนยอดของอุโบสถที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์
มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปที่ศูนย์นะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งและพวกกัลยาณมิตรทุกคนหรือว่าชาวฟลอริดาแม้แต่ตรงต่างชาติ ก็จะปลื้มปลาบนะคะเพราะว่าหลวงปู่ท่านมีพระคุณอย่างล้นเหลือ อย่างพวกเราก็ทราบกันนะคะว่าเป็น พระผู้ปราบมารและพวกเราทุกคนจะได้ เอาความรู้สึกอันนี้หรือความประทับใจนี้ขยายไปให้พวกท้องถิ่น พวก ชาวท้องถิ่นที่ฝรั่งทั้งหลายที่ไม่พูดภาษาไทยนะคะก็ขอฝากให้พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นั่นนะคะ ไปช่วยขยายไปช่วยบอกว่าหลวงปู่เนี่ย มีคุณธรรมอย่างไร เป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงมาก แล้วก็ ประทับใจมากวันนี้เป็นงานที่ว่า เคยมาวัดธรรมกายทุกๆครั้งนะแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ประทับใจที่สุด และปลื้มที่สุดในชีวิตนะคะไม่เคยปลื้มอย่างนี้เลย ขณะที่พูดเนี่ยพี่ยังขนลุกขนซ่าเลย
ต่อไปนี้ธุดงคสถานอำนาจเจริญของเราจะต้องสว่างไสวแน่นอนค่ะ เราทุกคนนี่ก็พร้อมใจกันนะคะ บริจาคทรัพย์ช่วยกันทำรัตนบัลลังก์เพื่อที่จะรองรับหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่จะมานะคะแล้วก็ตั้งตารอตอนนี้เสร็จแล้วนะคะตั้งตารอที่จะมาในวันนี้ก็เลยชวนกันนะคะพวกเราก็จะปฏิบัติธรรมแล้วก็เดินตามรอยของ หลวงปู่ของมหาปูชนียาจารย์ของเรานะคะทุกอย่างนะคะค่ะวันนี้ก็จะได้อัญเชิญหลวงปู่กลับไปจังหวัดอำนาจเจริญนะคะให้มีธรรมะที่สว่างไสว ไปสู่ใจของกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่อำนาจเจริญค่ะ
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะเจ้าภาพทุกๆท่านทั้งในและต่างประเทศนะคะที่ได้ร่วมพิธีปิดแผ่นทองรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและพิธีปิดแผ่นทองดวงแก้วตะวันธรรมณศูนย์อาคารเรียนรู้โถงช้างเอราวัณวัดพระธรรมกายค่ะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุค่ะคุณผู้ชมคะและเรามาต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะคะที่ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรมพระสุธรรมยานวิเทศอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายค่ะ เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาณอาคารศูนย์เรียนรู้โถงช้างเอราวัณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรมพระสุธรรมยานวิเทศภายในงานมีคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายมาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ส่วนประธานจุดเทียนธูปบูชาพระพุทธได้แก่ กัลยาณมิตรสมศักดิ์วจีวรสิทธิ์ประธานจุดเทียนธูปบูชาพระธรรมได้แก่กัลยาณมิตรสายชนนีรัศมีไพฑูรย์และประธานจุดเทียนธูปหน้าเรือนทองพระสุธรรมยานวิเทศได้แก่อุบาสิกาใจทิพย์ภัทรวิเชียร โดยทางวัดพระธรรมกายจะจัดพิธีสวดพระอภิธรรมพระสุธรรมยานวิเทศทุกวันยกเว้นวันที่ 13 และ 14 กรกฎาคมนี้เนื่องจากตรงกับวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาโดยตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมเป็นต้นไปก็จะจัดพิธีสวดพระอภิธรรมณห้องแก้วสารพัดนึกสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายตั้งแต่เวลา 18:30 น.ถึง 19:30 น.ค่ะภายในงานก็จะมีพิธีแสดงพระธรรมเทศนาสลับกับผู้นำบุญได้มากล่าวถึงความประทับใจที่ได้มีโอกาสสร้างบารมีร่วมกับพระสุธรรมยานวิเทศโดยทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมออนไลน์ได้ทุกวันที่ www.zoom072.com/ocn/8 Meeting ID 961 7339 4817 และ Passcode 072 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในอีกไม่กี่วันนะคะก็จะถึงวันเข้าพรรษาแล้วค่ะเราทุกท่านนะคะก็ต่างทราบกันดีว่าเมื่อถึงช่วงเข้าพรรษานะคะพระภิกษุก็จะอยู่จำวัดไม่ไปรอนแรมที่อื่นค่ะจึงถือว่าฤดูกาลแห่งการเป็นการฝึกฝนอบรมตนเองนะคะเราพุทธศาสนิกชนผู้เป็นหนึ่งใน4เสาหลักของพระพุทธศาสนาจึงนับเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เราจะได้ถือเอาฤดูกาลนี้ค่ะเป็นฤดูกาลแห่งการเข้าถึงธรรมด้วยการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาค่ะดังบทเทศของพระมหาภาสกรธรรมวัฒญญูปริญญาธรรม9ประโยคอาจารย์ประจำโรงเรียนพระปริยัตินะคะที่วัดพระธรรมกายค่ะก็ได้กล่าวเชิญชวนให้ทุกท่านได้เปิดโอกาสในการฝึกฝนอบรมตนเองและพัฒนาตนเองในฤดูแห่งการเข้าพรรษานี้ค่ะซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
3 เดือนนี้ให้พัฒนาตนเองให้เข้มข้นยิ่งยวด ทานไม่ให้ขาด ศีลไม่ให้บกพร่อง ภาวนาเจริญอย่างต่อเนื่อง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เข้าพรรษาเข้าถึงธรรม ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราได้อย่างง่ายดาย
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เข้าพรรษาต้องเข้าถึงธรรม
วันเข้าพรรษาก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง เป็นฤดูกาลแห่งการเริ่มต้น การเข้าจำพรรษาของพระภิกษุในพระพุทธศาสนา คือการไม่ไปพักไปแรมค้างคืนที่อื่น ตลอดระยะเวลา3 เดือน ต้องอยู่จำในอารามของตนเท่านั้นในตลอดระยะเวลา3 เดือนในฤดูฝน เพื่อที่ท่านเหล่านั้นจะได้ฝึกฝน อบรมตนเอง พัฒนาตนเองในกรอบของพระธรรมวินัย ซึ่งการเวลาเข้าพรรษานั้นไม่ได้จำกัดเฉพาะ ว่าเป็นเวลาการฝึกฝนอบรมตนเองของพระภิกษุเท่านั้น แม้แต่ญาติโยม ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ใช้โอกาสนี้ มาร่วมกันฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตใจของตนเอง ในสมัยพุทธกาล ท่านเรียก3 เดือนในฤดูฝนว่าเป็นช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์ คือมีอุโบสถประเภทหนึ่ง อุโบสถนี้ก็คือ ศีล8ที่รักษาเป็นพิเศษในวันขึ้น15 ค่ำ แต่3 เดือนในฤดูฝน ท่านเรียกว่าปาฏิหาริยอุโบสถ เป็นช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์ บัณฑิตในสมัยพุทธกาลจะถือโอกาสนี้ รักษาอุโบสถตลอด3เดือนในฤดูฝนเหมือนกับพระภิกษุจำพรรษา เพราะท่านเห็นถึงการพิเศษ ที่จะได้ใช้ โอกาสนี้ในการฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตใจของตนเองให้กล้าให้แข็งให้อดทนต่อกิเลสได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้ที่ได้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา มุ่งมั่นปรารถนาที่จะอบรมพัฒนาจิตใจของตนเอง ให้เบาบางจากกิเลสมากยิ่งขึ้น ควรที่จะ ใช้โอกาสนี้ในการอบรมพัฒนาจิตใจ ดังคำพูดที่มักจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม จะเข้าถึงธรรมได้ ก็ต้องปฏิบัติให้ถึงพร้อมกัน3ประการคือทาน การให้ การให้นี้มีจุดประสงค์สำคัญคือการสละความตระหนี่ออกไปจากใจ ประการที่2คือศีล ในที่นี้ต้องฝากญาติโยมทั้งหลายว่า ให้เราทั้งหลายมีศีล5เป็นปกติ สำหรับชาววัดมีศีล5เป็นปกติอยู่แล้วอยากจะพัฒนาตนเองให้เข้มงวดยิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาจากกำลังของตนถ้าไหว วันพระ ก็ควรรักษาศีล8หรือถ้ามีจิตใจที่กล้าแข็งกว่านั้น ก็รักษาศีล8ตลอดทั้งพรรษาเลยก็ได้ ส่วนประการสุดท้ายคือภาวนา คือหมั่นกลับเอาใจมาไว้กับตนเอง ไม่ว่าจะตามโอวาทของหลวงพ่อที่ท่านกล่าวว่า1ชั่วโมงขอ1นาทีเอาใจมาหยุดไว้กับตัว หรือในช่วงท้ายของวัน ของเราทำการงานมาทั้งวันใจวิ่งเต้นไปอยู่ในรอบตัวตลอดให้เอาใจกลับมาไว้กับตัวมันภาวนาสัมมาอรหัง เมื่อปฏิบัติพร้อมกันทั้ง3ประการด้วยความไม่ประมาทมีสติ เมื่อเป็นเช่นนี้ เข้าพรรษาเข้าถึงธรรมก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างง่ายดาย เมื่อเราปฏิบัติให้จริงปฏิบัติให้จังถือเป็นสัจจะ ไม่ขาดแม้สักวันเดียวในพรรษา สิ่งเหล่านี้จากบุญก็จะพัฒนาเป็นบารมี เป็นความจริงใจเป็นความสัตย์จริงที่เกิดขึ้นในใจของเรา ปฏิบัติด้วยความจริงใจของเช่นนี้จะมีอานุภาพ ดลบันดาลให้เกิดพลานิสงส์ได้อย่างรวดเร็วเพราะเราปฏิบัติด้วยความจริงเป็นสัจจบารมี เมื่ออนึกอธิษฐานสิ่งใดก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนาได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก ญาติโยมทั้งหลาย ที่มองเห็นโอกาสอันดีในวันเข้าพรรษา ในเทศกาลเข้าพรรษาตลอด3เดือนนี้อยากที่จะ พัฒนาฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองให้เข้มงวดยิ่งขึ้น ก็ให้ตั้งสัจจะที่จะทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาให้เข้มข้นยิ่งยวดกว่าเวลาปกตินอกพรรษา นะ3 เดือนนี้ให้พัฒนาตนเองให้เข้มข้นยิ่งยวด ทานไม่ให้ขาด ศีลไม่ให้บกพร่อง ภาวนาเจริญอย่างต่อเนื่อง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เข้าพรรษาเข้าถึงธรรม ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราได้อย่างง่ายดาย แล้วก็จะนำพาซึ่งความสุขทั้งความสุขทางกาย และความสุขทางใจ ความสำเร็จในทางโลกและทางธรรมมาให้กับพวกเราได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นต้องขอฝากให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้นำไปพิจารณาและปรับใช้ตามกำลังปัญญา ตามกำลังศรัทธาของพวกเราในพรรษานี้ขอเจริญพร
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
ค่ะก็เป็นช่วงโอกาสที่ดีนะคะในอีกไม่กี่วันนี้แล้วค่ะก็จะถึงเทศกาลวันเข้าพรรษานะคะโอกาสที่ทุกๆท่านค่ะจะได้สั่งสมบุญสร้างบารมีให้ยิ่งยวดขึ้นไปนะคะทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกันต่อที่จังหวัดนราธิวาสค่ะที่ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสนะคะก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร109ปีมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเพื่อรองรับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในจังหวัดนราธิวาสและดินแดนปลายด้ามขวานทองค่ะ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร 109 ปี มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยในช่วงเช้า พระมหาสุพจน์ มหาสักโก ประธานสงฆ์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมโซนใต้ 2 เมตตาเป็นประธานสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส เตรียมรองรับงานบุญใหญ่ และขอขมาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุวจีชัยวัน และกัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์นันทากาเหลี่ยง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนช่วงบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าปักใต้รวมใจทอดผ้าป่าด้ามขวานทองครั้งที่ 4 เพื่อสร้างอาคาร 109 ปี มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเพื่อรองรับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในจังหวัดนราธิวาสและดินแดนปลายด้ามขวานทอง โดยประธานทอดผ้าป่าในครั้งนี้คือ กัลยาณมิตรบรรณสรทองนุ่นและคณะ พร้อมด้วยตัวแทนเจ้าภาพจาก 7 จังหวัดในโซนใต้ 2 ได้แก่ จังหวัดสตูล พัทลุง ตรัง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาส ได้พร้อมใจกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสมชายวิริยะวโร รองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส เจ้าอาวาสวัดทุ่งคา และพระปลัดทศพลขันติทโร เจ้าคณะอำเภอยี่งอบาเจาะ เจ้าอาวาสวัดโคกเคียนเป็นประธานสงฆ์ในพิธีทอดผ้าป่า จากนั้นกัลยาณมิตรบรรณสรทองนุ่นได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่าค่ะ สำหรับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้เป็นการรวมตัวของชาวไทยพุทธในพื้นที่ปลายด้ามขวานทั้ง 7 จังหวัด เป็นการให้กำลังใจแต่ละจังหวัดในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนปลายด้ามขวานทอง พื้นที่ขยายงานพระพุทธศาสนาได้ยากที่สุดในประเทศไทยค่ะ และที่สำคัญการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ยังเป็นการสร้างอาคาร 109 ปี มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงซึ่งสร้างขึ้นเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างเต็มรูปแบบภายในอาคารเดียวค่ะ ซึ่งประกอบด้วยห้องปฏิบัติธรรมรองรับคนได้จำนวน 300 คน ห้องประชุมกองกลางคณะสงฆ์ในจังหวัดนราธิวาส ห้องสำนักงาน ครัว โรงทานและหอฉัน และห้องน้ำชายหญิงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป บุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยที่วัดภาวนาซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้ไปร่วมงานบุญพิธีอุทิศส่วนกุศลและทำบุญตักบาตรที่บ้านกัลยาณมิตร ณ เมืองซานดิเอโกค่ะ โดยครั้งนี้กัลยาณมิตรสมดีกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์เจ้าภาพได้นิมนต์คณะสงฆ์2วัดคือ วัดภาวนาซานดิเอโก และวัดภาวนาแคลิฟอร์เนีย มาเป็นเนื้อนาบุญ ณ เมืองซานดิเอโก โดยพระใบดิกาประเวศวราสโย ได้นำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านได้พร้อมใจกันอาราธนาศีล ส่วนคณะสงฆ์ได้ร่วมกันสวดมาติกา ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญ อุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรสมดีกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรซิดนีย์กัลยาณมิตรไพลแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นสาธุชนได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวรถวายแด่คณะสงฆ์ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้า พร้อมกันนี้ประธานคณะทุกท่านและสาธุชนทุกท่านก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาให้โอวาทกล่าวอันทรงคุณค่าค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีก่อนที่ทุกท่านนะคะจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่วัดพระธรรมกายโตชิงิประเทศญี่ปุ่นค่ะก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายเทียนพรรษาค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยถ่ายทอดสัญญาณนะคะจากสถานี GBN พร้อมกันทั่วโลกจากนั้นสาธุชนร่วมกันอาราธนาศีลสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนอกจากนี้วัดพระธรรมกายโตชิงิยังได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาโดยคณะเจ้าภาพได้พร้อมใจกันตั้งขบวนเพื่อน้อมนำเทียนพรรษาพร้อมทั้งปัจจัยถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความพร้อมเพรียงกันค่ะซึ่งก่อนจะเสร็จสิ้นพิธีกรรมสาธุชนก็ได้ร่วมการประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะที่วัดพระธรรมกายโตชิงิประเทศญี่ปุ่นค่ะได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายเทียนพรรษาค่ะสา ท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป 10 บ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 14 อันดับ 4 นครหลวง 5 อันดับ 5 นครหลวง 6 อันดับ 6 นครหลวง 4 อันดับ 7 นครหลวง 17 อันดับ 8 นครหลวง 12 อันดับ 9 นครหลวง 11 และอันดับ 10 นครหลวง 9 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ จังหวัดราชบุรี อันดับ 3 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 4 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 5 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 6 จังหวัดศรี อันดับ 9 จังหวัดมหาสารคาม และอันดับ 10 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะบุญนิวส์ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะจะมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะได้ร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะครบรอบ 7 ปีในโครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในวันอาสาฬหบูชาค่ะซึ่งตรงกับวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะคะวันที่พระรัตนตรัยครบองค์ 3 กับเป้าหมายยอดสวดที่ 4,555,555,555 จบค่ะสวดแล้วอย่าลืมส่งยอดสวดกันค่ะ ค่ะและขอเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและประทีปโคมไฟเนื่องในวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันพุธที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไปนะคะณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัดนะคะหรือที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะ 094-491-9916 และ 097-169-6455 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะบุญนิวส์ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามบุญนิวส์ค่ะได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Zoom ค่ะโดยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ www.zoom072.com/od/5 Meeting ID ค่ะ 983-801-73199 Passcode 072 และยังสามารถดูทบทวนนะคะได้ทางช่องทางของ Facebook บุญนิวส์และ YouTube ช่องข่าวบุญนิวส์ค่ะพร้อมทางออกอากาศทางสถานี GBN นะคะในเวลา 17 นาฬิกาอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะปิดท้ายกันที่พุทธศาสนาสุภาษิตค่ะกับบทที่ว่า สมาหิโตยถาภูตังปชานาติค่ะเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริงสำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนาโชติพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ